จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมเอาเซตยุคเก่ามาชนกับยุคใหม่ ยุคเก่าความเร็ว สิบบวกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยุคใหม่ความเร็ว สิบเจ็ดบวกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่ามันแทบไม่ต่างกัน ไม่เชื่อดู
ความต่าง
ไหวไหมพี่
ไหวก็เหี้ยละ
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมวันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ต้องบอกได้เลยว่ายุติธรรมสุดๆ ก็คือคอนเทนต์ยุคเก่า vs ยุคใหม่ครับก็ตามภาพเลยครับยุคเก่าในที่นี้ของเราก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสาม นะในช่วงในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรือง แล้วก็ยุคใหม่ก็จะเป็นยุคตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลย ซึ่งจริงๆแม่งก็ไม่ควรมาแข่งกันแต่แรกนะก็รู้ๆกันอยู่แล้ว เดี๋ยวมาพูดสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้ของยุคเก่ากันก่อนนะตั้งใจฟังมีมีไม่เยอะมีไม่เยอะยุคเก่าก็กดกวาดได้ใช้ตัวละครได้ถึงมีโฮเท่านั้นนะแล้วก็ status สิบพาง costume ใช้ไม่ได้ dash jump two ใช้ไม่ได้ชูใช้ไม่ได้ assist ใช้ไม่ได้ตัดฉายาใช้ไม่ได้สร้อยใช้ไม่ได้สัญลักษณ์ใช้ไม่ได้ห้ามใช้ status เสริมระบบที่มาแทนอัญมณีใช้ไม่ได้ bug ใช้ไม่ได้ macro ใช้ไม่ได้นอกเหนือจากสิ่งที่ไม่ได้กล่าวมาใช้ได้หมดซึ่งก็ไม่มีอะไรให้ใช้แล้วตามนั้นแหละ
นั่นแหละใช่เลย
สำหรับสำหรับยุคใหม่นะสิ่งที่ทำได้และไม่ได้ก็คือ status สิบเจ็ดหมดเลยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พาง costume ใช้ได้ dash jump two ใช้ได้ชูใช้ได้ assist ใช้ได้กดกวาดได้สร้อยใช้ได้สัญลักษณ์ใช้ได้ตัดเสริมฉายาใช้ได้สามารถใช้ได้ทุกตัวละครใช้ status เสริมที่เอ่อ status เสริมก็คือระบบที่มาแทนอัญมณีนะใช้ได้ bug ใช้ไม่ได้แล้วก็ macro ใช้ไม่ได้นะครับโอ้โหก็ถือว่ายุติธรรมมากๆครับสำหรับสองยุคนี้ แล้วก็อ่าเราขออารมณ์มารวยนิดนึงก็คือเรื่องของกิลนะอาจจะมี buff buff กิลนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันออกกิลเดี๋ยวมีปัญหากัน
อะไรอ่ะไปดิปะ
อ่ะไปดิ
ไปดิเลย
สู้ไหวอยู่แล้ว
ไปดิใครเป็นหัว
ไปดิ
อันนี้ตัดสิบนะครับตัดสิบนะ status สิบนะครับ
ไปดิไปดิไปดิเฮีย
ไปสร้าง
เอาชูออกแล้วนะเอาชูออกแล้วนะ
เออชูชูครับชูครับชูครับห้ามใช้ครับผม
ชนแล้วชนแล้ว
เฮ้ยพี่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 ไปร่างทรงพี่มาพี่กายอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะพี่กาย
สวัสดีท่านกายสิงห์ขนองนาหรือชื่อเล่นก็คือ
ยายาพี่ไผ่ยา
พี่กายครับพี่เรียกผมว่าพี่กายได้ไหมครับ คือเพื่อนผมเรียกอย่างนี้
เอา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 ข้างบูหนึ่งมา
โอเค
บิ๊กเอาเทคนิคเทคนิคลับนะโอเคครับผม
จะขัดขวางกัน
แต่ไม่พอมันของลับอะไรไม่ใช่พลิกลับของลับที่
อะไรนะของลับ
ของลับ
นี่จะโชว์ของลับเหรอ
ไม่ใครสายวิ่งอะไป
พลิกลับพลิกลับ
วิ่งให้หมดนะครับฝั่งนั้นวิ่งให้หมดนะ
ไปเด้อ
บิ๊กวิ่งมา
เดี๋ยวซ้อมให้เลย
เฮ้ย
บิ๊กมาบิ๊กบิ๊กบิ๊กเอ้า
เฮ้ยเอาเก
บิ๊กอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยหายอีกแล้ว
อ๋อไม่อยู่
งั้นงั้นงั้นไปแบบบิ๊กบิ๊กงั้นไปไปไปรอบรอบสองรอบสอง
พี่คือผมไม่ได้ใส่เว้ยปัญหาคนใส่เอาวิ่งอยู่นู่น
เอ้าไม่ได้ใส่เหรอใครใส่อ่ะ
พี่ผีใส่
เอาเหรอพี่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 มาพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออทีนั้น
ผมรู้แล้วพี่ได้ได้ได้
โอ้ยกูอยู่นั่นแหละกูรู้แล้วว่า
เราพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้ อย่าให้พี่มนต์เกมวิ่งไปมาอย่างพิษ เอาดิเอาดิเอาดิเออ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  เอาดิเอาดิเอาดิเออเออสวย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 
โอ้ยกุญแจหมูโอ้โห
โอ้ย
พี่พี่พี่มนต์วิ่งไปนะพี่พี่มนต์วิ่งไป
พี่มนต์ใส่แรงเท่าไหร่เดี๋ยวพี่
เร็วเร็วพี่เร็วพี่ใกล้ใกล้เคียงอยู่
ไปเลย
โอ้โห
โดนนะโดนนะโดนนะ
พี่มนต์วิ่งพี่มนต์วิ่งเร็วพี่
วิ่งอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่ช้าจังวะพี่
ช้าพ่อไงไอ้เหี้ยความเร็วสิบ
โอ้
กันเร็วเดินแค่นี้
เร็วเร็วพี่เร็วมันชูไปแล้วพี่เออ ได้อยู่พี่พี่มนต์มันเหนื่อยพี่มันเหนื่อยมันเหนื่อยพี่แบบพี่ไปเร็วพี่ เร็ว
กูแดดเยอะมากมั้งไอ้เหี้ย
เร็ว
ไปเลยไปเลยกลางกลางกลางไม่เหนื่อยต่อหน้ากูเลย
โอ้ยสูสีพี่สูสีได้ไหมพี่
สูสี
พีทไหว
ที่สามที่สาม
โอเคโอเคโอเค
แดดสองหลอดผมวิ่งไม่พอ
ปกติของได้
เหนื่อย
โอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนนะ เมื่อกี้ใครบอกว่าแดดสองหลอดมึงวิ่งไม่พอนะ
กัง
ปกติของด้านนี้
ไอ้เหี้ย ไม่มึงพูดอ่ะมึงมึงต้องเห็นใจพวกกูด้วยพูดไม่ให้หน้ากูเลยไอ้เหี้ยแรดแดดกูหลอดเดียวเนี่ย
ไม่เป็นไรนะกังแดดพี่สามหลอดพี่ยังวิ่งไม่พอเลย
ห้ามใช้มาโคนะครับห้ามใช้มาโคนะ
ไปตามกูวิ่งอย่างเดียวเลย
ไฟพวกนี้คือเปิดมาโคแน่นอน
เฮ้ยหัวเด้ง
หวยหวยแดง
โอ้กูจะวิ่งตามยังไงวะพี่ดูดิดูดู
เฮ้ยวางเด้งวางเด้งนี่วางเด้ง
ดูเขา
เกตเกต
ไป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 จี้ขึ้นจี้ขึ้นจี้ขึ้น
สูสีอยู่สูสีอยู่
เดี๋ยวซับเดี๋ยวซับเดี๋ยวซับ ขึ้นขึ้นให้หมดขึ้นให้หมดขึ้นหมด
เกตเกตละ
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 ผมที่สองแล้ว
กูที่ห้า
เอ้าเฮ้ยแดด
ไปเฮียเมลอน
ทำไมแดดกูหมดแล้ววะ
มึกมึกระวังมึกระวังมึก
สวยสวยพี่พี่ ที่หนึ่งอันที่หนึ่งแล้วเอ้า
พี่เอาไก่ไปเอ้ามีด้วยว่ะ
โอ้
ไปไปพี่ไป
ทำไมทีมกูไม่ขึ้นเลยวะเนี่ย
เหี้ยชวนไม่เข้า
วิ่ง วิ่งเร็ว
ชนเข้า
พี่พูดพี่ไม่อยู่
เฮ้ยกูโดนเกตชนเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เอเลนมันชนกูอ่ะ
เร็วพี่โอ้โห
สวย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 โอ้ยกูโดนด้วย
มนเร็วเร็วพี่เร็วเร็ว
โอ้ยไปแล้ว
โอ้ย
เอาเลย
สี่แล้ว โอ้โห
โอ้ยคนอีกแล้ว
เร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็วพี่เร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
อะไรวะ
เกิดพี่มนกระเด็น
โอ้แม่งมีชู แม่งมีชู แม่งพุ่งไปอย่างแรงเลย
เอาเอาก็หิมะมาเลย
เออพูดเอง
เฮ้ยเอาพี่มนต์เอาหนักเลยพี่
ตามไม่ทันละ
เฮ้ยเจ้าหญิงหิมะบ้าอะไรเหี้ยเราแพ้เราเลือกหลานดิ
แพ้อะไรพี่มีรองเท้าดาวพี่กลัวอะไรวะรองเท้าดาว
เฮ้ยไม่ใช่หิมะอันนี้ อีกอันนึง
ไป
เอาเอ็นเหรอ
แรงก็ไม่แรงกูก็ไม่เต็มแดดนานก็มีไอ้เหี้ยแม่งความเร็วสิบไอ้สัตว์เอ้ยควังแม่ฝั่งแม่งอ่ะเดี๋ยวสิบหกเดี๋ยวสิบเจ็ดบูสเตอร์สิบมึงเอาโคตรโคตรมึงมาวิ่งสู้กับมันมันก็ยังแซงมันไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
พี่งั้นเดี๋ยวพี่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 ชวนผมทะลุประตูพี่ชวนผมทะลุประตูเลย
ใครใส่หัวเด้ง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 
โอ้โหกูกระเด็นเลย
หัวเด้งหัวเด้ง
ชนไม่ทะลุหรอกกูกระเด็น
ทำไมลีน่ามันแรงเยอะกว่ากูกูแรงสิบมาเนี่ย
ผมแรงสิบเอ็ดพี่
อ๋อนั่นไงกูว่าแล้วโกงแล้วหนึ่ง
พี่โมพี่โม
เอ้าพี่พี่ว่าผมไม่ได้นะพี่มนก็แรงสิบเอ็ดนะพี่นะ
ไม่เป็นไรมีมีของนี้มีของนี้
วิ่งวะ
ผมผมว่าด่านนี้ชนะได้พี่ผมมีผมมีของนี้พี่พี่ขึ้นมาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
โอ้ย
ไปพี่
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ย
เริ่มมองเอ้า
โอ้กูกระเด็นเอากระเด็นเอากูแค่วิ่งธรรมดาเนี่ยทำไมกูกระเด็นเอากระเด็นเอา
ไปพี่ไหวไหมพี่ไอ้มอน
ปล่อยเมฆไปแล้วปล่อยเมฆไปแล้ว
ครับ
ไม่
ร้อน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 
ไปขึ้นขึ้นไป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 
เอาว่ะเอาว่ะ
นี่ไงชนแม่งเลย ใครว่าจังมันเนอร์อ่ะชนแม่งเลย เอาไปเหรอ
ผมไม่กันแล้ว
เอาที่นั่นกันไหนวะ
ทันไหมทันไหมพี่อุ้ยเกือบไม่ถึง
ทัน
เล่นตัว
อะไรวะที่เจ็ด
ตัวเจ็ดที่เจ็ด
ว้าวว้าวว้าวไปพี่ว้าวว้าวไป แล้วกั้งไปอยู่ไหนข้างหลังวะน่ะ
ว้าไปก่อน
ว้าไปอยู่ว้าไปอยู่
กู support กู support กูปล่อยเมฆรัวๆปล่อยเมฆรัวๆมันเป็นแผน
โอ้พี่ไปไหนอ่ะ
ด้านหลังยังไม่ถึงเลย
ใจเย็นครับไหวไหวไหวอยู่พี่ไหวอยู่ผมผมปาเพนกวินไปแล้วไปไปพี่
ไปพี่ปล่อยเพชรขึ้นเลย
เอาเหรอ เอาใครปา ไป
เฮ้ยล็อก
พี่ไปแม่งอีโมดไอ้เหี้ยว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้มอนเมอร์ซี่ปาข้างหลังอะ
เฮ้ยไม่ตั้งจุ๊บเออหรือเปล่าไม่มีจุ๊บเนี่ย
เอาเหนื่อย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่พี่มน
พี่ไปแม่งไอ้นี่ว่ะไอ้เหี้ย
พี่มนแกปามันทะลุ
พี่เล่นคนที่ห้าฝั่งนู้นว่ะ
เฮ้ยผมแล้ว
เราแรงไม่เต็มพี่เอาอะไรไปสู้อะฮะ
ว่านะผมเชื่อใจพี่ไปเลย
เดี๋ยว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 ไอ้ไปหนึ่งใจสี่คนหนึ่งใจสี่คน
เอาเหรอเออเออพี่กูลืมคิดไปได้ไงวะเอามาดิ
มีโอกาส
เอาหนึ่งใจสี่คนไหม
หนึ่งใจ
มีโอกาสมีโอกาสอะไรก็ได้
อีด้วยไม่ให้อีด้วยไม่ให้อีด้วย
เออพี่โอ้โหพี่ความคิดดีพี่เอาละทีนี้กูชนะแน่สามัคคี
ต่อไปไฟฟ้าด้วยนะต่อไปไฟฟ้าถ้าเกิดได้เลือกใหญ่อีกรอบต่อไปไฟฟ้าเลยกระโดดสายฟ้าเลยจบ
ได้ชนะ
เอาแต้มเว้ยเอาแต้มเอาแต้ม
กูแต้มกูไม่ได้นับเลยนะ
ตอนนี้ไม่นับแต้มนะนับชนะให้ได้กับตาตอนนี้
ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยว
ไม่ต้องนับแต้มเราเราเรานี่เลยเราแข่งแบบ ดูกั้งเครียดเลยนะกั้งเครียดแล้วกั้งเครียดแล้วกั้ง กั้งบอก
เขียวดีกว่า
กั้งอย่าไปหยองเปิดแท่นเลยลูก
เกตละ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 
กั้งเงียบแล้วกูเมมแล้ว
มันเกตกันแล้วเว้ยมันเกตกันแล้วเว้ย
ไปไปวิ่ง
ไปซ้ายแล้วไปซ้าย
ไปบิ๊กไปบิ๊กเกตไปแล้วตาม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 แล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใช้ชูไปพี่ผมใช้ชูไป
มึงชูมาจากไหนไม่มีชู
ไม่ได้
อุ้ยฝั่งนั้น
เหยียบได้เหยียบแล้ว
เหยียบก่อน
เหยียบขวาเหยียบขวา
เหยียบพี่เหยียบพี่
จับเราขี้ยังไม่
เหยียบไม่โดนโอ้โหชีวิตไอพี่
ผมไม่ผมไม่ชินกับเร็วสิบอ่ะพี่ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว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 ฝั่งเราเปิดไว้ว่าฝั่งเราเปิดไว้ว่า
จีเปิดหน้า
ลาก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 
โอเคโอเคโอเคฝั่งเราล่วงเก็บเก็บไปแล้ว ลากเลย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 
ลาก
ลาก เร็ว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 มานี่
เหนื่อยเหนื่อยอย่างนานเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่า
เร็วดิไหวอยู่เร็ว เอามาพี่ผมกลางผมกลางไม่เหยียบเลยไม่เหยียบเลย
เร็วซ้ายซ้ายขอ
อีกคนอีกคนอีกคนเออ
ไปไปไป
เฮ้ยดูสีดูสีอยู่ โหยีเร่งไม่ออกเลยเว้ย ฝากไปเหยียบที
เหี้ยเหยียบไม่ติด
เร่งไม่ออกเลย ไปเหยียบไปเหยียบเราไหวเราเราสู้ไหวสู้ไหว ไหวไหมพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กลาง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 เกตนะกลางกลางกลางเกตตอนเหยียบแท่นนะกลางฝั่งนั้นอะ โอเค
ไปแล้วพี่ไป
เหยียบไปกลางเกตเกตด้วยนะเกตตอนเหยียบแท่นนะมันได้
เหยียบแล้วหนึ่งเหยียบแล้วสองอันอันเดียวอันเดียวเดียวเหยียบ
อีกทีนึงอีกทีนึง
เหยียบดิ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  ดุนดุนให้กลางเหยียบไม่โดนนะพี่
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบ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 
เหยียบ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย
กลาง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 เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นก่อนเฮ้ยเราขึ้นก่อน
ได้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 
ขึ้นก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหจบแล้ว
ชนะว่ะพี่
ขึ้นก่อนแล้วขึ้นก่อน
พี่พี่พี่พลอยกินข้าวยังอ่ะ
ยังยังมาดิครับ
มาดิ
มาดิครับ
มาดิ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะแพ้ได้ไงอ่ะเฮ้ย
ตั้งวงไปโชว์
เราเราเราพลาดช่วงท้ายอ่ะน่าจะเกตไม่ไม่กดชูขึ้นยานค่อยไปเกตบนยานก็ได้เราตรงอ่ะ
เมื่อกี้นิดเดียวเองนะผม
เออไม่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 มีข้ออ้างดิกูได้แต้มเดียวเอง
ยังไม่ได้เลยก็คือเขาถามว่าทำไมเราแพ้ก็บอกแค่ว่าเออเราเราเราเกต
ไม่เป็นไรต่อให้พี่นี่ไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราเขาเขาเขาไอ้ตานี้เขาแพ้เราแล้วให้เขาเลือกด่านไปเดี๋ยวตาหน้าเราแพ้เราค่อยเลือกไฟฟ้าเว้ยเรา
ได้พี่เลย
ไอ้ด่านนี้ก็ได้
มันไม่มันไม่ได้ใส่ว่ายน้ำเลย
ด่านนี้เล่นง่ายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้เล่นง่ายเว้ยเฮ้ยที่เจ็ดมีปากมีเสียงแล้วอ่ะ
ได้ได้ได้
โอ้โห
เหลือเชื่อวะ
เออหนึ่งหนึ่งใจเรามีโอกาสชนะว่ะพี่หนึ่งใจอ่ะ
เฮ้ยตั้งมีเยอะพี่ตั้งตั้งชนก่อนเลย
ชนะตาเดียวเดี๋ยวได้ใจ
จริงดีอ่ะ
ไปโลกเร็ว
ตอนนี้ก็ชนะ
ชนก่อนเลย
ผมบอกเลยโอ้ข้างมันเน็ตเน็ตเขียวคนเดียวอ่ะ
ดูเขาวิ่งดิเขาวิ่งวิ่งเป็นนู่นแล้ววิ่งอยู่นี่อยู่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝั่งนั้นก็พลาด
ชนะตาเดียวเดี๋ยวได้ใจ
เราเราต้องเราต้องอย่าอย่าชนพร้อมกันอ่ะเราเราปีนเราต้องแบบค่อยๆชนทีละคน
ต้องเล่นจุดอ่อนฝั่งนั้นน่ะจุดอ่อนคือก้างเว้ยแบบทีมอ่ะไปกดดันก้าง
เอาสีอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ
ใครเอาไม่
เฮ้ยมีใครเก็บสี
มีขาวมีขาวมีขาว
สายขาวสายแล้ว
มีดำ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 ไป
ผมมีขาว
มีดำไปมีดำ
ผมมีผมมีขาว
ก็กูมีดำก็กูมีดำไงมาดิ
ได้พี่
พี่ดำนะพี่ดำนะ
บิ๊กมีอะไรอ่ะบิ๊กมีอะไร
ก้างก้างมีขาวก้างมีขาว
เดี๋ยวผมฉลับไปเก็บ
เก็บขาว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 
ขาวขาวก้างก้างมีขาวก้างมีขาวก้างมีขาว
แล้วแล้ว
สวยสวย
เราก่อนเราก่อนเราก่อน
เราเปิดก่อนเราเปิดก่อนเราเปิดก่อน
เอ้ยเอาตก
ผมซ้ายนะผมซ้ายผมซ้าย
ไปกลางไปกลาง
ผมซ้ายผมซ้ายพี่ไป
พี่ว่าพี่ว่ากลางว่ะนั่นไง
กลางกลางกลางสวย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 
ขึ้นขึ้นไปเลยนะขึ้นไปเลยนะกลางกลางกลางชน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 จามกลาง
ไม่ใช่
เราลงดีกว่าเราลงดีกว่าทุกทุก
ดู ได้ไหมดูดูดูกลาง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 
กลางกลางกลาง
กลาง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 เราดวงดีกว่าเราดวงดีกว่าอุ้ยไอ้เหี้ยตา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 ย
ฝั่งนั้นมันผิดหมดเลยนั่นน่ะ
กลาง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 
ถ้าเราถูกชนะพี่โอ้โหไม่ถูกว่ะเร็วดิเร็วดิเร็ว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 โอ้โหเร็วดิฝั่งนั้นมันหมายอีกวะเนี่ยเร็วเร็ว
ไปไปไปอย่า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 โลเอ้ยโลโลโล
เยียบเยียบเยียบ
เอ้ยเยียบ
เออเอาดิ
ไอ้แรงหมดอย่างนั้น
ใครเหยียบไม่โดนไม่เหยียบไม่โดนนะ power
แล้วให้โล
คืออะไรอ่ะเอา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จังหวะนี้หน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อแดดนานเกิน
ไม่ไม่ผมโล
ไม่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 พี่เลวไม่ได้เดดนานพี่เลวแปลกโดดสุดไป
โดนผิดจังหวะเว้ย
รู้นะพี่จะเลิกด่านอะไรอ่ะ
เออน่าตามนั้น
ก้าง
เอ้ยผมใส่เซ็ตเกม
ก้าง
ครับ
ก้างเก็บเกตลงมาเก็บเกตก้างลงมาเก็บเกตเลยกระโดดเก็บเกตเลยก้าง
เก็บเอาไว้กัน
ชิดซ้ายชิดซ้าย
ผมขอกลางนะ
แล้วโดดแม่นนะ
มันแม่นดิ
ขวา
เฮ้ยพร้อม
ใครก่อนวะ
เราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อน
เราขึ้นก่อนนิดนึง
ไม่แต่พี่กั้งชนะเลยพี่กั้งเน็ตเขียวอ่ะ
มนชวนชวนน้องก้างคุยดิพี่
ก้างแมวไว้ก้างอย่าไปสนใจเสียงงูเสียงปลา
ก้างก้างเฮ้ยดูดูเลขดูดูเลขดิสองเราเราบวกสองอยู่พี่
เฮ้ยใครมาอยู่กับผมอ่ะเฮ้ยมีคนมาอยู่ทีมผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พี่บอลว้ามาอยู่ทีมนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
ฮ่าฮ่า
มาอยู่ทีมนี้ได้ไง
ใจเย็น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 ไหม
เฮ้ยขี้โกงอ่ะพี่มนพี่มนว้ามาอยู่ทีมผมอ่ะ
พี่มนพี่มน
แคบแคบไว้แคบแคบไว้พี่หน่อยว้ามาเหรอ
อยากแคบมาแต่ไม่ว่างอ่ะเออ
เออแคบไปพี่หน่อยดิ
ใครใครอัดที่บ้างอ่ะ
ไปแคบดิ
พี่เล่นหายไปไหนวะ
อยู่ด้านขวา
ใจเย็นใจเย็นดูกั้งมั้งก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 ั้งใจเย็นกั้งกั้ง
ไม่ผมไม่ปิง
เฮ้ยโดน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 
อะไรอ่ะ
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
พี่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 กั้งพี่กั้งอยู่ตรงไหนพี่กั้งต้องอยู่ตรงนั้นพี่กั้งอย่าอย่า
ไม่คือผมไม่เห็นเว้ยคือผมไม่เห็นเว้ย
ไม่ไม่พี่อยู่ขวาตลอดไง
ขาดลอย
เรียบร้อย
เออ
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยด่านทีมกินนิ่มดีกว่าทำไมคิดไม่ถึงวะ
เออหนึ่งใจต้องเทลมา
ผมว่าด่านนี้น่าสนใจ
เฮ้ยหนึ่งใจดรเฮลเหรอ
เราเราเราชนะเยอะนะพี่
อ๋อมันมันมีสไลด์ด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิด
ก้างก้างมันต้องชนตู้นะเว้ยไอ้ตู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 ้ทดลองอ่ะมันต้องชนตู้เก็บคะแนนนะเว้ย
นี่ชนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปฟังอย่าไปฟังอย่าไปฟังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนตู้ชนตู้
อย่าไปฟังเว้ยอย่าไปฟัง
พี่เลพี่เล
อันแรกผมไม่เปิดอันแรกผม
ว้าไปเลยว้าไปเลยว้าไปเลยพีทว้าไปเลยพีทว้าไปเลย
ก้างก้างก้าง
อันแรกอันแรกพี่เลว้า
ตกเก็บเกตตกเก็บเกตก้าง
เก็บเกตแม่งไรเหี้ย
ไอ้ผมชนะแล้วผมชนะแล้ว
แดนหมด
ไอ้กั้งหัวเหรอไอ้กั้งเป็นหัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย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 
เหยียบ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 
แดนหมดว่ะ
พี่เลตกเหรอ
โอ้เร็ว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 
มันยังไม่เหยียบเลยเร็วๆมันยังไม่เหยียบเลย
แม่งไม่ออกแต่ละคนเหยียบเบ้าอีกเยอะ
กูเหยียบไม่ได้
หายแล้วเหยียบเร็วเหยียบเร็ว
แล้วใครไม่เหยียบ
ไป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 เราแซงเราแซงเราแซง
เหยียบไม่โดน
อย่าพลาดอย่าเด็ดพลาดอย่าเด็ดพลาดอย่าเด็ดพลาด
เก๋เลยแล้วกันนะ
เกตไปเลย
พี่เลพี่เลพี่เลพลาดพลาดอันสามจบเลย
เปล่าจ้ะ
เอ้าเฮียมันมีเด้ง
กระดูกอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เฮ้ยคนหน่อยก็ยังดีนะไอ้
ไหวไหมเฮ้ยไหวอยู่อุ้ยไม่ได้
ไหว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 
ไหวเลยพี่ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ออกไม่เคยขึ้นด้วย
โอ้ยอะไรนี่
เอาว่าพี่มนชนะอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ชนะใสชนะนิ่มกินนิ่มว่ะเกมเนี้ย ไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
พี่มนพี่มน
เฮ้ยเขาเปิดก่อน พี่
สวยสวยสวย
กลาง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 
ไข่ชนนี่
อ่ากลางกลางครับชน
เรียบร้อยนะ
เฮ้ย
กวาดตู้ให้หมด
ต้องชน
เสียงกลางกลาง
กลางกลางกวาดตู้ให้หมดเลยกลาง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ผมไปแล้ว กวาดตู้อะไรพี่กวาดตู้อะไร
กวาดตู้ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นกลางไปเลย
ชนะแล้ว
ใครจะตู้วะ
ไอ้พีทไอ้เหี้ยไอ้พีท
โทษโทษพี่โดนอันเดียวเองผมชนอันเดียวเองพี่
พี่ไปง่ายมาก
กูเนี่ยชน
พี่เล่พี่เล่เคลียร์ให้หน่อยพี่เล่
พี่ไหวเหรอ
เย็นเย็นเย็นลี่เย็นลี่ข้างบนด้วย
เคลียร์สลามก่อนเคลียร์สลามก่อน
ยังไม่
โอ้โห
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
เอาแค่นี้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 
เหยียบดิเหยียบดิเหยียบดิเร็วเร็วเร็วเหยียบดิเหยียบดิ
เลยเลยเลยโอ้โหใส่เกิน
ไอ้ทีมกูเนี่ยชนทำไมเนี่ยบอกให้ทีมกูชนไม่ใช่ทีมกูชนไอ้ท่าน
ตู้เดียว
ไม่
ขอโทษขอโทษผมขอโทษ
ตู้เดียวก็เสียได้อะ
อันอันที่อันเดียวที่มึงว่า โป๊ะกับกูไงบิ๊กอะเต็มเต็มเลย
ผมขอโทษผมนึกแค่อันเดียว
อันเดียวก็เสียวได้อะพี่รู้เปล่า
ขอขอจริงนะขอจริงนะ เนี่ยมันมันได้วัดแล้วเนี่ย
ผมผมจะรอดูครับผมจะรอดูว่าเอาจริงเป็นยังไง
โอ้สูสีจัดเลยพี่มนของเท่ากันด้วยของเท่ากันด้วย
พี่มนกูเมมละชิบหายเข้าโซนละ
โอ้กูโดนหัวเด้งใครวะ
จนพี่มนเริ่มแรงน้อย
โอ้ยเหี้ยจีแม่งเล่นเหลี่ยมแม่งลากแดดไอสัตว์เอ้ยเกือบกระแทก
พี่มนให้เข้าป่า เดี๋ยวพี่มนให้เข้าป่า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิพวกมึงใจเย็นดิ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแดดข้ามกายสัตว์เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
พี่มนทำอะไรวะน่ะ
พี่มนเก่งแล้ววะ
กูแดดกูแดดข้ามกา
เอาว่ะเชี่ย
เฮ้ยทันไหมเนี่ยเฮ้ยพี่ไปแตก
เอาเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรเหลือพี่มนเหลือพี่มน
เหลืออะไรอ่ะ
เราแตก
ไม่ ไม่ไม่คือกู กูทำตัวไม่ถูกเลยไอสัตว์เดี๋ยวโดน กูอ่ะบางทีอ่ะกูไม่ได้โดนเกตชนนะเว้ยมันกระเด็นเว้ยมันกระเด็นแทนโดนโดนเกต
เหลือใครอ่ะเหลือพี่ไปเหรอ
พี่มนอ่ะพี่มนอยู่เพียวเหลือพี่มนอยู่
มนตายแล้ว
อ้าว
พี่มนตายแล้วด้วย
แล้วพี่ไปแล้ว
พี่มนพี่มนยังไงพี่ไกด์หน่อยพี่เหลือผมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่เป็นผมไม่เป็น
เฮ้ยอย่าเหยียบหัวนะหัวดิ
ไปข้างหน้าเลยไปไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลย
แล้วใครแดนหินอ่ะ
พี่มน
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ครับ
อยู่ข้างหน้าไว้อย่างนั้นแหละอยู่ข้างหน้าไว้อย่างนั้นแหละ
เออ
อยู่ข้างหน้าไว้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วคนนึง
ถอยถอยไปถอย
แบทเกตไปดิ
อุ้ยเกือบเกือบ
เกตไปดิ
ไปไป
มาดิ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 
เ
เดี๋ยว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 
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับตัว
เฮ้ยอย่าเอาอย่า
มาดิมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิ
มาจากไหนอะ
มามาดิ
เลี้ยวเลี้ยวจัดนะโหลจะจำสองไปยังไงวะนะ
เอาแต่จำสองไว้เอาเอาโทษโทษอุบัติเหตุโทษโทษกดผิดมือลั่น
อุบัติเหตุ
มันเป็นอุบัติเหตุโทษที
ปุ่มอุบัติเหตุที่ออกนะพี่
ไปเลย
พี่อุบัติเหตุพี่กดพี่กดพี่อุบัติเหตุกดไปเกือบสิบรอบเลยนะเว้ย
เอาเอาเอาราชาราชาโลมาโอเค
ผมต้องเปลี่ยน
กดเร็วจริงกดเร็ว
โลโลดันพี่มนต์ออกนะโอเคพี่พี่พี่ยัด
ประตูไหนอะล็อกหนึ่งล็อกสอง
ล็อกแรกไปเลย
โลโลโลดันพี่มนต์ตั้งแต่รอบแรกนะทุกคนโอเคอย่าเพิ่งเหยียบนะ
โอเค
โอเคอย่าเหยียบเลย
มันดิ้นมันเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปดีนะพี่เราต้องชนะให้ได้พี่มนต์
พี่กูฟิวไปนู่นเลยสัตว์
อ่านยังไงวะพี่
ไปไป
มาเลยประเทศสุดท้ายโอ้ยเราชนกูก่อน
เฮ้ยสิงคโปร์เปล่าวะ
สิงคโปร์สิงคโปร์พี่พี่มนต์เหยียบพี่พี่มนต์เหยียบ
สิงคโปร์สิงคโปร์
เหยียบเลยพี่พี่มนต์
เหยียบเลยพี่
โอ้ยไม่โดนหัวเด้นเลยเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมึงเหยียบไว้อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนหัวเด้ง
โอ้ยหัวเด้งโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
อยู่คนอื่นมีให้ดันอยู่คนอื่นมีให้ดันอยู่
โอ้ย
เอ้าพี่มนต์สู้ๆพี่
เอ้าไม่หมดมันไปไหนพี่
สู้ๆพี่ทุกคน
เย้ภาพเก่าที่คุ้นเคย เดี๋ยว เฮ้ยทำกูอีกแล้วกูกลับก่อน
พี่เหยียบ
เอากูกลับ ไอ้สัตว์
พี่มันไปไหนพี่เอาพี่มันเหยียบกันไม่ใช่หรอ
อยู่ดีพี่มันก็หายไปไหนอ่ะ
พี่มันไปไหนพี่มันอยู่มาก่อน
ทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปยุคเก่า versus ยุคใหม่นะครับก็เป็นไงบ้างพี่มนต์สนุกไหมพี่
สนุกดิสู้ไม่ได้เลย
เฮ้ยสู้ได้แต่ว่าเราสู้ไม่ได้พี่หนึ่งใจสี่คนพี่เห็นไหม
เออหนึ่งหนึ่งใจ
ชนะมากี่รอบ
แต่หนึ่งใจสี่คนนี่
ชนะมา สามรอบ
มึงต้องยกยก วี ไอ พี ให้กูเลยนะถ้าเกิดกูไม่คิดให้นี่ มึงไม่ได้เลยนะคะแนนน่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วเปิดประสบการณ์ใหม่พี่มนต์เดี๋ยวไว้ปี สองพันสามสิบ เจอกันใหม่นะพี่มนต์คอนเทนต์นี้
มึงยังจะอยู่อีกไอ้สัตว์ได้อยู่ได้แต่ไอ้เหี้ยกูขอเป็นฝั่งปัจจุบันได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่อยู่ฝั่งเดิมพี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าใช่ไหมจะเป็นอ่าสองพัน สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันยี่สิบปะทะสองพันยี่สิบห้าถึงสองพันสามสิบ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นไปพี่คลิปนี้ก็จริงๆก็เราก็ทำฉลองปีใหม่กันเนาะ
ได้ได้ฉลองปีใหม่
ปีใหม่ครับ
ฉลองปีใหม่ต้อนรับเซิร์ฟไทยด้วย
เออใช่ครับเดี๋ยวปีหน้าครับเซิร์ฟไทยมานะครับมีหน้าเว็บแล้วเรียบร้อยโอ้โห แต่ก็ไม่รู้มาตอนไหนนะ
เดือนไหนนั่นแหละ
เออไม่รู้เดือนไหนแต่แต่ก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะ
เดือนธันวาเลย
รอติดตามรอติดตามนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับอวยพรไหมพี่อวยพรก่อนไป
อวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอ happy ครับใครที่ยังเรียนอยู่ก็ขอให้สอบติดทุกตัวเด้อ
ครับ
ใครที่ยังใครที่ อยู่ในวัยทำงานรู้สึกว่ารุ่นเรานี่ก็จะน่าน่าจะวัยทำงานวัยครอบครัวกันหมดแล้วก็ขอให้รักครอบครัวกันเด้อ
ก็สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีเก่าไปเนาะพี่ปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนครับ